นะครับผม
ช่วงมันเศร้าเนี่ยโอ้
เอาแห้งๆนะครับ
อืม
รู้สึกเย็นหัวแม่นบ่เย็นเนี่ยเย็นคิงแม่นบ่ครับผม
อืม อืม
เจ้าก็เว้าหยังนำสินใจเว้าออกมาดูครับผมเป็นลูกเป็นหลานผู้ใดเจ้าเอาเว้าออกมาดู
อืม
นำนอนนำอีกเจ้าขี้เดียเดียเดียแท้ครับผมเจ้าเฮ็ดให้ลูกให้หลานอีหยังเจ้าเว้าออกเสียงออกมาดู
เออให้ลูกให้หลานเพิ่นสวงเพิ่นเศร้าเด้อปู่เด้ออย่ากักเพิ่น
เจ้าเฮ็ดหยังนำมนุษย์เขาเฮ็ดหยังนำร่างเจ้าเจ้าเว้าออกหูออกเสียงมาดู
อืม
ตั้งจิตตั้งใจหลับตาลงนะอีพ่อลุง อีพ่อปู่เพิ่นจะกับเขานะครับ
เออ เออหลับตาอธิษฐานเอาให้เศร้า
อีพ่อลุงครับ หลับตาลงนะครับพ่อปู่พ่อลุงหลับตาลง
เอออธิษฐานเอา
อีพ่อปู่ก็เทียมเขาล่างอีพ่อลุง
อืม
เพิ่นมาได้มารู้มาเห็นนำสินไส้นี่ครับ
เอออยากให้เพิ่นสวงเพิ่นเศร้าเด้อเพิ่นมีลูกชายผู้เดียวเพิ่นมีลูกชายใหญ่ผู้เดียว
เยตานุกุตตาคปายุกุนสนุกุตตาคปายุกุนสนุคุโน ยุคานุสนุคุโนตานุคุโนตานุ ยุคานุสนุกุตาแม่มาเอาตาคืนแน่
โอ้แม่มาเอาตาขึ้นแน่เอา
อีพ่อปู่มาแล้ว
เออลูกชายลูกชายลูกชาย ลูกชายเดียวให้เพิ่นได้เพิ่งพาอาศัยแน่
ตาขึ้นดู
เอาลูกได้บ่ว่าผู้ใดสิค้ำได้ล่ะ
เอาอี พ่อลุงขึ้นนะครับ
อืม
อีปูเฒ่ากับเขาล่างอีพ่อลุงแล้ว
โอ้
อีพ่อเฒ่ากับเขาล่างอีพ่อลุงแล้ว
มาซอยได้ผู้ใดมาน้ำเพิ่นบ่ผู้ใดมาน้ำแม่บ่ โอ้ โอ้ อันหน้ามาค้ำเพิ่นจักบาทแน่น่ะเพิ่นย่ายานย่ายค้ำแล้วบ่ไหวนะว่าปู่เพิ่นสิลง
ยะตานุกุตาคปายุกุนสนุกุตายุคานุสนุคุโนสนุคุโนสนุคุโนตานุ ยุคานุสนุคุเนคานีคุเนคานีคุเนคานี
เออย่านเพิ่นอัน อันย่ายเพิ่นค้ำบ่ไหว
ยุคานุสนุกุตาคปายุกุนสนุกุตาคปายุคานุสนุคุโนตานุคุโนตานุ ยุคานุสนีคุเนคานีคุเนคานียุคานุสนุคุโนสนุคุโนตานุ
นั่งลงรถเออนั่งเออนั่งเออเออเออ
อันมหาสินไซดูมนุษย์ครับผมอีพาลุงครับ
เออส่วนไปรถเออ
หันหน้าไปแม่
อันนามหาสินไซดู
หันเบิ่งเพิ่นเออหาเพิ่น
อันนามหาสินไซดูอีพ่อลุง
หาปู่ อืม
อีพ่อลุงเห็นหยังนะครับอีพ่อลุงดูเนี่ยอยู่ตัวบ่อีพ่อปู่ก็เทียมเขาล่างอีพ่อลุงนะครับผมอีพ่อปู่เฒ่านะครับผม เอิ้นมาอยู่นำอีพ่อลุงได้10 กว่าปีแล้วเจ็บป่วยมานี่8 ปี9 ปีแล้ว
อืมได้จักปีแล้วแม่
ใช่
อืม บ่
มันเบิ่งได้40
บ่แต่เพิ่นป่วยมัน
บ่ได้หลายปีแล้วเด้
โอ้ก็สิแม่นคือเพิ่นว่าเออ
ตอนนั้นแหละ 7-8 ปีแล้ว
อืมอัน
ที่เป็นมานี่ครับผม
อืม
บ่มีเฮียงบ่มีแฮงนี่ครับผม
อืม
ไปไสมาไสก็ไปบ่ได้เพราะว่าอีแม่ใหญ่บ่เคยเชยขึ้นนั่นปู่เฒ่านะครับผม
อืม อืม
ปู่เฒ่าก็เลยมาอยู่นำอีพ่อลุงนะครับผม
อืมเอามาอยู่แล้วคือให้เพิ่นเป็นง่อยเป็นรอยจังซี่น้อ
ยะตานุกุตาคปายุกุนสนุกุตายุคานุสนุคุโน
ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะแม่เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะ
เป็นง่อยเป็นแรงก็อีแม่บ่เคยให้พาอีพ่อลุงแต่งขันหาขึ้นหิ้งพระกล่าวบอกเพิ่นดีๆงามๆบ่เคยแต่งเชิญเพิ่นอยู่ดีๆงามๆนะครับวันศีลวันพรแม่ก็บ่หัวซาหิ้งพระหิ้งหยังก็บ่เฮ็ดนะครับผม วัดว่าก็บ่พาเขาพาว่า อีพ่อลุงครับ พ่อปู่ พ่อปู่ครับผม เว้าออกหูออกเสียงมาดูอีพ่อปู่
อยากให้ลูกให้หลานแต่งอีหยังให้ เว้ามา
เจ้าเว้าออกหูออกเสียงมาดูอีพ่อปู่ ผมสินไส้ครับ สินไส้ล่วงเกินอีพ่อปู่บ่ได้คือกันเด้อครับ อีพ่อปู่ อีพ่อปู่มาแต่ทางใดก็เว้า
มนุษย์มนาเพิ่นก็สิได้แต่งนำทำตามเด้
มนุษย์เขาจังได้รู้ได้เห็นว่าอีพ่อปู่มาแต่ไส ว่าอีพ่อปู่มักเสื้อผ้า
อยากให้เฮ็ดหยัง
สีหยัง
เว้าออกมา
เพิ่นจังรู้จังเห็นนะครับ อีพ่อปู่ เปิดหูเปิดตาให้แล้วนะครับ อีพ่อปู่
มันบ่รู้หรือมนุษย์น่ะ มนุษย์นี่มันมองอีหยังบ่เห็นเด้ปู่เอ้ย
เอาน้ำเปล่ามานะครับ อีพ่อปู่ก็สั่นน้ำเปล่า
นี่กินได้บ่ล่ะ
อย่าคิดจะอยู่ในถ้ำนะพ่อปู่ คือนั่งดีๆ โลดพ่อปู่เอ้ย เชิญเสด็จไปดีๆ งามๆ เลยครับ อีพ่อปู่ ได้มาเห็นลูกเห็นหลานแล้ว เอาพับขึ้นเบิ่ง พับขาเบิ่งนี่ล่ะ อีพ่อปู่ เอาพับเบิ่ง
ยกได้สามขา นี่
สิบอกหยัง สิเว้าหยังก็บอกลูกบอกหลานล่ะ ให้เขาแต่งอีหยังเฮ็ดจังได
เออ มาอยู่นำมนุษย์มนาเพิ่นแล้วก็ให้เพิ่นส่วงเพิ่นเซาตัว ปู่บ่แม่นมาให้เพิ่นไปบ่ได้
มนุษย์น่ะ มนุษย์อีหมินเกี่ยวเข็นเทวดาเพิ่นยังว่าเนาะ
เออ
มนุษย์มันบ่รู้เรื่องอีหยังเด้
อีพ่อปู่สันเอา พ่อปู่มาหยัง
เขามองบ่เห็นเด้ มนุษย์น่ะ มันบ่แม่นตาทิพย์เนาะ มนุษย์ ปู่อยากเฮ็ดหยัง อยากให้เขาเฮ็ดหยัง ทำหยังนำก็บอกล่ะ
นาคเพิ่นสิมักน้ำเด้ นาคนี่ขาดน้ำบ่ได้
อยากนั่งพุทธมาสน์ก็นั่งนะครับ บ่ พ่อปู่
เอาสันสันบัดนี้ปู่เอ้ย โอ้ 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 โอ้
นั่งพุทธมาสน์ดู
ได้บ่ปู่ ได้บ่ โอ้ โอ้ มาอยู่นำลูกนำหลานก็ให้ลูกให้หลานเพิ่นฮั่งมีดีได้ตัว ปู่บ่แม่นมาให้เพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นไปบ่ได้มาบ่ได้ เออ ล้างเพิ่น
ไปเฮ็ดล้างจังซี่มันบ่แม่นเด้ปู่เอ้ย ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงล่ะ
เออ
ถ้าเพิ่นย่างไป
ขวดใส่ก็ให้รักสมรักษา
สาวเลยบอกเมียไปหาเพิ่นลองเบิ่งเด้อ
อยากให้เพิ่นเฮ็ดหยังให้ลูกหลานน่ะ เฮ็ดหยังให้กับปู่ก็บอกล่ะ ให้เขาสิแต่งนำทำตาม
พ่อปู่ชื่อว่าหยัง เว้าสู่มนุษย์เขาฟังดู อีแม่เขาอยากรู้อยากเห็น
ให้เพิ่นเซาเด้อปู่เด้อ จังใดก็ได้ เพิ่นอยู่ไสเพิ่นก็มาหาปู่เอ้ย
อีพ่อลุงจังซี่ มนุษย์เขาบ่รู้บ่เห็นได้ว่าอีพ่อปู่ต้องการหยัง ว่าอีพ่อปู่ต้องอยากเห็นหยัง ว่าอีพ่อปู่มักหยัง มนุษย์เขาบ่รู้บ่เห็นเด้อครับ อีพ่อปู่ เว้าออกหูออกเสียงมาสู่แม่ใหญ่เขาฟังเลยนะครับ แม่ของร่างมนุษย์เขาเลยครับผม เอาเชิญเสด็จครับผม
เฮ้ย สิลุกย่างแล้ว
โอ้ย <laughs> เนาะ โอ้ ให้เพิ่นสวงเพิ่นเซาเด้อปู่เด้อ อย่าเฮ็ดทรมานร่างเพิ่น อย่าทรมานสังขารเพิ่น
นั่งโดนๆ ได้ไปพ่อปู่ครับ
สินอน
สาธุ มาว่า งาม
ไปทางหลังนะ นั่งดีๆ นะ มันก็ปวดแข้งปวดขาเด้
ให้ร่างเพิ่นสวงเพิ่นเซาเด้อปู่เด้อ อย่าเฮ็ดจังซี่เด้อ เพิ่นสิได้ไปได้มาได้ เพิ่นสิได้สร้างบารมีส่งไปหาปู่ เพิ่นอยู่จังซี่เพิ่นก็ส่งบารมีไปหาปู่บ่ได้ดิ
ปู่เอ้ย ท่านปู่ท่านย่าเพิ่นรู้เพิ่นเห็นอยู่ ว่าพ่อปู่มานั่งมาดี บ่ได้มาล้างมาเงิน
เอ้ย ก็มาดีแหละเนาะ สิมาละ ที่ไหนจะเฮ็ดให้ร่างที่นั่น มีนำหลานหนู มีนำสินไส้ปู่เอ้ย
ปู่ ออกเสียงมาดู หลับตาลงครับ อีพ่อปู่ เบิ่งตามเป็นคือน้ำลูกน้ำหลาน ละคนนะขยะคุโนจนุคุตังคัมปายุคุนจนุคุตา ยุคานุจนุคุโนจนุคุโนจนุคุโนตนุ ยุคานุจนีคุนีคานีคุนี ยุคานุจนุคุตาคัมปายุคุนจนุคุตา ยุคานุจนุคุโนจนุคุโนตนุ ยุคานุจนุคุโนตนี ยุคานุจนุคุโนตนุคุโนตนุ
แม่น้องเต้า
ยายครับ มาออยลูกเต้านะครับผม มาออยพ่อปู่แม่ย่าครับผม
เออ มีอันใดสิให้แก้ให้ไขสิ โอ้
ครับ
เพิ่นอัน
แม่ครับ
ทำไมสวยจัง
แม่ครับผม มนุษย์ผู้นี้คือจังมีผู้เฒ่าอยู่นำนี่ครับ ที่แล้วครับ ติดตาติดแซมครับ
เออ
ติดใจเป่าให้ก็เลยนั่งพุทธมาได้นี่ครับ
วินหลุดเพิ่นนอนอยู่ปี
ปู่น่ะ
เราหาวมาคืนนี้เราแปลก
บ่หาวบ่ เออ
เราหาวมาหาวมานำกัน ผู้ขับก็หาว
เว้าดูเว้าบ่นี่
ต้องอันนั้น
เว้าสิอยากเฮ็ดให้ อยากให้สร้างหยัง
อยากรู้ว่าเป็นหยัง ต้องลงหาปู่นะพ่อ ปู่ลง ปู่ลงไปพ่อเพิ่นจังไง ลงเบิ่ง คันเพิ่นบ่ฟ้าวเมือหวา
แม่ทำ
เอ้า
ให้ปู่เฮ็ดให้ ให้ปู่เฮาเฮ็ดให้ลูก
บอกให้เพิ่นนอนพักผ่อนถ่าปู่
ใจ
แม่น
คือจังพ่อปู่อยู่ในร่างเขานะครับ
แม่น ลูกย่านร่างกาย
ครับ
แม่น ให้ปู่เฮ็ดให้ เพิ่นเป็นตะดนแล้วบ่นี่
หลายปีเด้อ ปีเด้อ มาแต่หลายปีแล้วเด้อจ้า แต่ว่า ฮะ อิหยังเกาะ
ลูกสิล้ม
ลูกสิล้ม
โอ้
ลูกสิล้ม
สินอนบ่
อ่ะ นอน นอน นอน
เพิ่นลดลงบ่คะคุณยาย
บ่ครับ
ค่ะ นี่เด้อพี่น้องป้องปาย พิกัดน้องหนูดีเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ บ้านใหม่สามัคคี บ้านเลขที่ 163/8 ตำบลท่าสะอาด อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬค่ะ เด้อค่ะ เป็นที่ชัดเจนเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ ผู้ใดบ่เห็นก็เบิ่งดูๆ เอาค่ะ พี่น้องค่ะ จดบ่ทันเด้อ แอดสิจึ้งไว้นี่จัก 3 นาทีเด้อพี่น้องเด้อ สิจึ้งให้เบิ่งจัก 3 นาทีเนาะคุณแม่เนาะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่จดบ่ทันเนาะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ ว่า <laughs> ค่ะ ดีแล้วแม่ ดีแล้ว อธิษฐานเอาตามที่คำที่ลูกเขียนไปหั้นเด้อค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานเอาค่ะ ค่ะ ค่ะ ขาถก ขาถกเวิมเวิมเลยติแม่
ว่ามันอันย่างย่างอะนะ แต่กี้มันหนักเนาะ ย่างเพิ่นก็ปวดนะ
โอ้ ตาพัดบูชายาไปกินนี่ ให้ว่า ยาฮ้อนเมื่อคืนนี่ก็กินเลยบ่แม่
คือก็กินนะ คันสิบ่ให้ผู้อยู่ข้างกินก็จักจั่งใด๋ เอาก็ได้กินนำกัน อธิษฐานกินคนละอันว่าซั่น
<laughs> โอ้ ค่ะ เอาค่ะ คุณแม่อยู่จังหวัดใดก็ค่ะ ที่บูชายาไปกินเนี่ย
อำนาจเจริญเนี่ย
โอ้ ค่ะ ค่ะ เนาะ อ๋อ อยากให้เอฟซีฮู้จักว่า คุณแม่อยู่ทางอำนาจเจริญได้บูชาไปกินเนาะค่ะ ให้แอดส่งไปให้นี่ก็ถือว่าเบาเนื้อเบาโตแม่นบ่แม่
เบาเบาเด้อ จังว่าย่างก็คือกันกับอันมีแนวยกขาเบิ่มๆ ไปเอา
ว้าย คือดีตาดีใจนำแท้เนาะ บัดนี้คุณแม่เด้อ
แล้วยังว่ากินแล้วรถอันเอาเป็นขาเนี่ยที่เป็นขาเบิ่มๆ แนวสีว่าซั่นว่า
โอ้ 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 ดีลูกดีใจนำเด้อแม่เด้อ
เออ ค่ะ กินอีกอยู่ จักสูตรอยู่ ว่าซั่นเด้ จักอันบูชาอีกอยู่ ว่าซั่นดอก เดี๋ยวฟังเบิ่งก่อนเนาะ กินเบิ่งจักมื้อสองมื้อก่อนนะ
จ้าแม่ ค่ะ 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 เออ เว้าสู่ฟังใหม่แน่แม่ อันว่าหันท่านได้เดินกล้องอิหยังก็ผู้ใดว่าหยังกะอย่าติแม่
แม่น ไผว่าจังได๋ก็ซ่างนะ เจ้าของมั่นใจนะ มั่นใจว่า เออ มันดีอีหลีนะ เออ คือความเชื่อของไผของมันเนาะ
ค่ะ ค่ะ แม่ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแม่เนาะ
แม่น ขนาดใจอยู่ที่นี่ยังสั่นโดนนะ ได้กินก่อนหมู่ในจังหวัดอำนาจ
โอ้ ในอำนาจได้กินก่อนหมู่เนาะแม่เนาะ โอ้ ในอำนาจเจริญเนาะ เอาแม่ เดี๋ยวคันหาจังบูชามาเทื่อหน้าลูกก็สิส่งให้ดอกเด้อแม่เด้อ
โอ้ สาธุ ผู้อันผู้เป็นสายสะพานบุญเนาะ
ค่ะ ค่ะ แม่ค่ะ เป็นสะพานบุญให้เพิ่นนี่แหละแม่ อยากให้ผู้เฒ่าเซาแม่ค่ะ
เออ พี่ก็บ่ทันเฒ่าดอก มันก็ได้ 56 ปี บ่ทันเฒ่าดอก
โอ้ <laughs> ค่ะ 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 เอา ขอให้แม่ส่วงแม่เซาเด้อค่ะ ค่ะ สาธุ สาธุ ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ นี่ก็เป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลเนาะค่ะ ถ้าพี่น้องท่านใดอยากมารักษา พาคุณพ่อคุณแม่มารักษา ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้ใช้วิจารณญาณเอาเองเด้อ แอดก็บ่ได้การันตีอิหยังค่ะ ถ่ายไปตามเนื้อ ถ่ายไปตามน้ำค่ะ พี่น้องค่ะ เพิ่นว่าจังใด เพิ่นว่าเพิ่นเซาก็ว่าเซา เพิ่นว่าบ่เซาก็ว่าบ่เซา จั่งซี้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ คือสรุปก็คือว่าสัมภาษณ์ตามความจริง ตามแอดก็มาเก็บข่าวที่ว่าเพิ่นมารักษาแล้วเพิ่นเป็นจังใดเนาะค่ะ ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเท่านั้นเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ที่เชื่อที่ศรัทธาก็ค่อยมา ถ้าบ่เชื่อบ่ศรัทธาก็บ่ต้องมาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ ให้ใช้วิจารณญาณเอาเองเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งเฮาสิเฮ็ดหยังก็อย่า บ่ว่าเป็นตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ แอดก็มีข่าวดีๆ แนวทางเด็ดๆ ก็เอามาฝากมาต้อนเนาะค่ะ อันสิซื้อบ่ซื้อ หรือสิหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือว่าลอตเตอรี่ไว้ ถ้าพี่น้องมักก็ค่อยหยิบเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ เทื่อมันบ่ถืกมาก็สิบ่ได้ว่าได้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ชอบจัดขัดผ่านเนาะค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ คลิปนี้แอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกท่าน มีแต่คำว่าเฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ